คันนี้พี่น้อง คันนี้คือเลี้ยวไปคันแท้ปะน่ะเนาะ เห็นบ่ เห็นคันเบ็ดบ่ ไปหนูเลยครับ พรานเจตถอนคัน นั่น นั่น ปลาตัวนั้นพรานเจต ถอนคันไปเลย เอามือเท้าไป ปลาครับ ปลา ปลา สวัสดีครับ ผม สวัสดีครับ ยามเช้าๆ ครับ มื้อนี้ก็สิมายามเบ็ดกับพรานเจตครับ นี่ แฟนคลับถามมาว่าพรานเจตไปไสหลายมื้อเนาะ ก็ใส่ไว้เบ็ดไว้แถวใดพรานเจต
น่ะ ทั้งคุณ
ครับ ไล่คันแท้มาเนาะ ประมาณ 20 กว่าหลัง เบ็ดเขียด ไป เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานครับ บรรยากาศเช้าๆ คือเก่าครับ ป่าเขา นี่ เสียงนกเสียงกากำลังสิออกจากฮังเลยครับ พรานเจตผู้หากินหมาน จะหมานหรือบ่หมานมื้อนี้เดี๋ยวไปติดตามกันครับ โอ้ มาถึงแล้วครับ เบิ่งเบ็ด เบ็ดบุบลงไปเลยนี่ จะมีปลาบ่ อยู่บ่พรานเจต
บ่
โอ้ หลุดครับพี่น้องเอ้ย ไปเกี่ยวเข่า บรรยากาศทุ่งนาสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวยามเบ็ด 20 กว่าหลังนี่แหละ กะสิพาไปยามลีนำเนาะ เฮ็ดลีกันไว้ เอาแล้วพี่น้องเอ้ย หลังที่สองครับนี่ ปลาค่อ ปลาค่อติดครับ ปลาค่อติด โตกำลังงาม กำลังป่นแล้วครับ เดี๋ยวถอดคันมาก่อน โอ้ย หลุดเนาะ หลุดเนาะ ปึ๊บ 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 นี่ครับ โอ้ พรานเจตมันๆ แล้ว มันๆ แล้วครับ เดี๋ยวปลดใส่ถุงก่อนเนาะ หลังที่สามเอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้ว โอ้ย เอาอีกแล้วที่นี่ นั่น เอา พรานเจต ระวัง ระวังหลุด ก็เขาปลดหักงานะ ถอดเบ็ดก่อนเถอะ เดี๋ยวเบ็ดที่หัก นี่ ปลาค่อครับ โอ้ ใส่ปลาใส่เดียวกันเลยเนาะ โตกำลังงามครับ แต้มที่สองแล้วพรานเจตว่า โอ้ หากินหมานเนาะ นี่แหละ ใส่คันแท้ทั้งหน้านี่แหละครับ ใส่ไปเรื่อยๆ นำคันแท้ ปื๊ด คันนี้พี่น้อง คันนี้คือเลี้ยวไปคันแท้ปะน่ะเนาะ เห็นบ่ เห็นคันเบ็ดบ่ ไปหนูเลยครับ พรานเจตถอนคัน นั่น นั่น ปลาตัวนั้นพรานเจต ถอนคันไปเลย เอามือเท้าไป ปลาครับ ปลา ปลา โอ้ ปลาใหญ่ปลาใหญ่วางลงวางลงวางลง โอ้ปลาใหญ่ครับ โอ้ มัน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  มันมันมันจับหัวมันจับหัวมัน มันมันมัน โอ้ เดี๋ยวท่านเจ็ดยกขึ้นมานะ น่ะโอ้ สุดยอดครับ ใส่เข้าไปใส่เข้าไปนั่งในพุ่นใส่เข้าไปใส่เข้าไปถึงหัวเจ็ด โอ้มัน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 พี่น้องเอ้ยโตกำลังงามเลยครับ ตรงขามฟังกันนี่เขียดบอลลอนครับเขียดยังเหลือคือเก่าอยู่พี่น้อง กูเนาะเพราะว่า ไปเหตุการณ์เหตุงานกันต่อครับ ที่บ่มีคนมายามเนาะพันเจเนาะก็ที่เลิกงาน ก็6 โมงทุ่มหนึ่ง สามแต้มแล้วครับ แต่ยกโซ่ให้ แฟนคลับเพิ่นเบิ่งเนี่ย นี่ สามแต้มแล้วครับ เอา มาเบิ่งขั้นนี้พี่น้อง คันเบ็ดเขามาพี่เลยครับ เบิ่งที่นี่ เดี๋ยวให้พันเจ็ดไล่ซ้ายไป บ่ประคอกับปลาไหลเหรอครับนี่ เขากันแท่งสิ โอ้ เขามาคักเถอะ
อู้ปลาไหล
ปลาไหลปลาไหล
โอ้
แม่นบ่
ปลาไหลไง
ปลาไหลไงครับ พันเจ็ดว่าปลาไหลไง นั่นโอ้ยบ่ประคอกับปลาไหลโอ้ โตปลาไหลพี่น้องเอ้ยเออปืน โอ้ โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดครับ โอ้ยบังนี่ เอาตีเลยบ่ต้องปลดใส่มันไปนี่เพราะว่าเขาจับบ่อยู่ดอก ตัวใหญ่ปะนี่ปืด เห็นบ่เบาเทพบอกว่าบ่ประคอกับปลาไหลล่ะครับ อุ้ย
โอ้ยขาขาด
โอ้ ฟังนี่ก็ ถือตี ขาขาดไปเลยเนาะ ทิ้งไป เอาขาขาดคือติบันยังเนาะ โอ้ย บอกแล้วว่าผลงานกับ พานเจนี่บ่มีผิดหวัง โอ้หั่งนกเนาะพี่น้อง หั่งนกกระจาบนกอันนะเบิ่งขึ้นเต็มต้นเลยครับ ธรรมชาติถือว่า อุดมสมบูรณ์ครับ ไต่โพ่นนี่ ปีนี้บ่าวเทพก็เฮ็ดนาสองสามห้องครับ ปะเฒ่าเนาะ นี่ห้องใต้แน่ ห้องเทิงแน่นี่ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศไปนำ ยามเบ็ดไปนำครับ หมานๆ สำราญบรรยากาศเขาว่า เอาอีกแล้วครับ พี่น้อง เอาอีกแล้ว นับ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 เลย นั่น นั่น โอ้โห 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 อย่าหลุดเด้อ อย่าหลุดเด้อ อึ๊บ ปลายัง ปลาค่อครับพี่น้อง ปลาช่อนสวยๆ ช่อนสวยๆ เลยเจดเอ้ย นี่ สวยงามเลยครับ อันเจดนี่หมานเรื่องหากิน หากินหมานครับ อดเลย อื้อหือ โอ้ย ปลาไหลตัวนี้เนาะ ปลาไหล ปลาค่อใหญ่ โอ้ย สุดยอดครับ ทุ่งนาบ้านเรา พรานเจดการันตีว่าเสี่ยเจดบ้านโคกอุดม อุตส่าห์มานอนนำเด้เมื่อคืนเนาะ นอนในมุ้งนำกันเลยว่าซั่น โอ้ย เกือบแม่นได้จัดการพรานเจดแล้วเมื่อคืน เปิด คันนี้พี่น้องเอ้ย
ถอนกอเขา
คันนี้พี่น้องอยู่บ่ เบิ่ง มันมัดกอเขาไปพุ้นเลย เออ ตั้งที่ปลาค่ออยู่คอ บ่แม่นปลาไหลหรอก ปลาไหล แต่ปลาไหลต้องเข้ากันแท้แล้ว ตามสายไปเลย ตามสายลงไปอย่างเดียว ตามสายลงไปอย่างเดียว
ไม่อยู่แล้วบ่าวเทพ
หือ อยู่บ่ เฮ้ย อยู่ อยู่ โอ้ย อยู่ อยู่ อยู่
ผมนึกว่าจะบ่อยู่
โอ้ ตัวใหญ่ตัวนั้น โอ้ วางลง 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 นี่สะบัดหลุด โอ้ย ว่าเลย โอ้ พรานเจดว่าสิบ่อยู่ แต่บ่อยู่จังได๋วะ พันแบบ อุ้มลุมอุ้มลุมมันน่ะเนาะ
เอ้ย มันอยู่นิ่งๆ เนาะ
อุ้ย อุ้ย สุดยอด สุดยอด ไหน ยกขึ้นหน่อยนะ เอ้ย ตัวกำลังงามเลยครับ เสี่ยเจด หมานๆ เลยครับ เช้านี้ อย่าให้หัวมันปลืดขึ้นนะ บางหลังก็บ่ติดเนาะ เกียดอยู่คือเก่าอยู่ เอาอีกแล้วครับพี่น้อง ปื๊ด อันนี้ครับ อยู่นั่น นั่น เห็นคางอยู่นั่น โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ตายยังวะ ตายยัง เออ โอ้ ตัวงามเนาะเจด ตายยัง
ตาย
โอ้ ตายเฮ้ย มันจมน้ำครับ โอ้ ตัวกำลังงามเลยเนาะ สดอยู่ปะ
สดอยู่
เสียดายครับ บ่เป็นหยัง ตายก็ต้มกินเช้าเนาะ
แม่น
สะสมแต้มไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาเบ็ดกลับบ้านนำ แต่เหลือทางบุญอยู่ประมาณจักหลังเนาะพันเจ็ด มันสี่ห้าหลังเนาะ
แม่นครับ
ครับ ก็ยังเหลืออีกให้เบิ่งอยู่ นี่ เมื่อกี้ก็ยามมา 10 กว่าหลังก็ โอ้ คักขนาด นี่ สะพายปลาถึงกระโซ่แล้วครับมื้อนี้ ทางน้ำไหลลง โอ้ย มาถึงทางนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย อีกแล้ว ปลาหยัง ปลาค่อ
โอ้ บ่ตาย
บ่ตาย บ่ตาย โอ้ ระวังกอเขา มันพันกอเขาเนี่ยนะ ถอนคันเบ็ดขึ้น ถอนคันเบ็ดขึ้น เดี๋ยวเบ็ดสิหัก เออ นั่นนะ สวย สวย มาเอ้ย ไปขึ้นโคกก็ได้ เอ้ย ตัวกำลังแบบกำลังป่นกำลังแกงเนาะ พันเจ็ด แต่ละไซส์ปลาช่อน โอ้ ผลงาน ผลงานเช้านี้ นี่ครับ โอ้โห ก็ยังเหลืออีกห้าหกหลังเนาะพันเจต
แม่นครับ
สุดยอดครับ ไป เอาอีกแล้ว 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 เอา เอา เออ ปลาค่อบ่พันเจต ปลาค่อ ปลาค่อครับ อึ๊บ เออ โอ้ย โอ้ กำลังงามอีกแล้ว สุดยอดครับมื้อนี้ สุดยอด สุดยอด ใส่ถุงเฮา ถุงหมาน พันเจตกำลังเก็บหลังสุดท้ายเนาะ เบิดแล้วนะครับ หลังสุดท้าย นี่ ใส่ปลาเบ็ดให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย ปลารวม โอ้ โอ้ ประมาณ 3 โลได้เลยเนาะ
ได้
มาที่นี่มาเบิ่งปลาลีกันครับ นี่ น้ำไหลลงเตินๆ เลย ก็มาเฮ็ดลีกลางคืนกัน โอ้ มีอยู่ มีอยู่ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานใกล้ๆ นี่ครับ มาเบิ่งปลาลีกัน เอ้ย ปลาสลิด พี่น้องเอ้ย เบิ่ง เอ้ย ปลาขาวแน่ ปลาตองแน่เนาะ สุดยอดเลยครับ ปลาสลิดมีแต่แม่ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง เบิ่ง เออ หาแม่นี่ หาแม่นี่สบายเลยครับนี่ โอ้ย โอ้ พี่ ปลาตองปลาแยงอยู่ในซอกพี่ เดี๋ยวจะเก็บซอยพรานเจตก่อนครับ นี่ครับผม ก็สำหรับมื้อนี้เนาะ เทิงมาใส่เบ็ด เทิงยามลี ก็จะสรุปผลงานให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ เทิงตอนกู้เบ็ดเนาะ ก็ถ่ายให้เบิ่งไว้นำนี่ เบ็ด ถือไว้ ถือเด้อ เบิ่งเนี่ย อันนี้เป็นปลาเบ็ดครับ พวกปลาค่อ ปลาไหล มีแต่โตงามๆ เติบ ส่วนนี้เป็นปลาเขาลีเนาะ พรานเจต ปลาสลิดแน่ ปลาขาว ปลาตอง ปลารวม โอ้ ก็ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับ สำหรับเรื่องหากินกับพรานเจตนี่ เบิ่งให้น้ำ เบิ่งตรงพรานเจตน้ำไหลๆ เลย เออ กะคลิปนี้เนาะ ก็มาหากินกันครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมคือเก่าล่ะครับผม จั่งใดก็มักก็กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ